ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูแล
จ้า
เจ้าหมีอยู่กับไจ๋นะไจ๋จะดูแลเจ้าหมีอย่างดีเลย นี่เจ้าหมีของไจ๋นี่มันของของหนู นี่มันของหนูนะยาย นี่มันของหนูไม่ให้ไม่ให้นี่มันหมาไจ๋ ไม่ให้ เจไจ๋แปน Channel
พี่จ๋ายรางวัลนี้กินอะไรดีลูก
กินสปาเกตตีครับ
โอเค มีของในตู้ด้วย เฮ้ย หนู เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
มันดังจากที่ท่อ
เออ เหมือนเสียงลูกหมาเลยอะลูก ดูดิสิ ไป
ดูกันครับ ลูกหมา
เฮ้ย เออ นั่นไงลูกหมาจริงๆด้วย
นี่ครับมันมีดูดิ
แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
ใส่ตกท่อมั้งครับ
เออ มาเดี๋ยวไม่ช่วยจับอะ
ครับจับเลยจับเล
เอ้ย
ยโอ้ยครับหล่น
เอ้ยดีๆลูก
โอ้โอ้ยไม่ถึงครับ
โอ้ยเอ้ยระวังด้วยระวังด้วยลูก มันลึก
โอ้
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งดิดีๆอ่ะหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้หนูกระตก อ่าได้แล้วครับหมามี
มอมเป็นหมาจริงๆเนี่ยเขาว่านะดู
โชคดีนะคะหมามีที่เรามาเจอเนี่ยไม่งั้นจมน้ำตายแง่ง
อืมดูสิน้ำสกปรกด้วยอ่ะมีแต่โคลนดูดิดำปิดเลย
ใช่ครับดำปิดเลย
ไป ไปลูกไปลูกดูมันมอมไปหมดแล้วเนี่ยหนาวสั่นไปหมดแล้วไปพามันไปเช็ดตัวหน่อย
ครับไป น่ารักจังเลยอ่ะ
เอาหนูเช็ดมันลูกใครเนาะช่างเอาไอ้ถุงพลาสติกมาผูกเนี่ย
อ้าว
หรือว่าเป็นปลอกคอ
น่าจะเป็นปลอกคอนะครับดูสิเป็นโบน่ารักด้วยไหมครับตัวเนี้ยน่ารักนะครับหมอมิแล้วเราจะให้มันชื่ออะไรดีครับหมอมิ
โอ้ยไม่ต้องไปตั้งชื่อหรอกลูกเนี่ยหมาน่าจะมีเจ้าของนะเนี่ยแค่เขาเอาถุงพลาสติกมาผูกคอ
อือฮึ
เนี่ยไปตั้งชื่อมันเดี๋ยวก็ผูกพันอีก
ครับ
เดี๋ยวเจ้าของเขาก็มาเอาคืนแล้วพอลูกหมาเขาหายเนี่ยหนูว่าจะเสียใจนะ
นี่ครับตัวนี้เป็นตัวเมียด้วยใช่ไหมครับหมอมิ
อืมใช่ลูก
เป็นผู้หญิงเนาะอืม
ขี้เล่นด้วยนะดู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 กัดด้วยนั่นน่ะ
<laughs> น่ารักนะครับหมอมิดูสิ ดูสิมันหมันเขี้ยว
เออ
อืม
อืม กัดไม่ปล่อย หนูใช่หมาหนูไหมเนี่ย
หมาอะไรขี้เหร่จัง
หมาขี้เหร่
หมอมิครับแล้วเมื่อไหร่เราจะเจอเจ้าของนะครับเราเลี้ยงเองได้ไหมครับ
อืมไม่ได้หรอกลูก หมามันต้องมีเจ้าของไม่มีคนผูกคอมา เรามาช่วยกันตามหาเจ้าของที่แท้จริงของเขาดีกว่านะ อืมมามาถ่ายรูปหาเจ้าของหมากัน หนึ่งสองสาม นี่มองหน้า โอเคปะ คงคิดถึงเจ้านายแย่แล้วเนี่ย ไปลูกเราไปหาเจ้าของที่แท้จริงให้น้องหมาตัวนี้นะเขาจะได้ดีใจรู้เปล่าเจ้าของเขาก็ดีใจด้วย นี่ เราตามหาเจ้าของหมาเจอแน่นอน ฮึม
เจ้าหมี เจ้าหมีแม่กลับไปหาเจ้านายคนเดิมได้ไหม เจ้าหมีอยู่กับไจ๋นะ ไจ๋จะดูแลเจ้าหมีอย่างดีเลย เจ้าหมี ไจ๋คิดออกแล้วเจ้าหมี โอเคไม่มีใคร หมีคราวนี้เราก็อยู่ด้วยกันได้แล้วนะเจ้าหมีนะดีไหม เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหบอสอ้าวอ้าวโอ้กัดกัดฟองน้ำ
พี่จ๋ายทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเล่นกับเจ้าหมีอยู่ครับ
พี่จ๋าย มามีบอกว่าอย่าไปตั้งชื่อไงลูกเดี๋ยวผูกพันน่ะเดี๋ยวเสียใจ เดี๋ยวเจ้าของเขาก็มาเอาคืนแล้วเข้าใจไหมลูก
มีครับแต่คิดว่านะเจ้าของเขาไม่เอาน้องหมาแล้วล่ะครับเนี่ยแล้วมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วล่ะครับหมามี
อืม
ไอ้มีน้อยมีน้อย ขอหมาหนูคืนค่ะ
อืมนี่หมาหนูเหรอลูก
ใช่ค่ะหนูตามหามาตั้งหลายวันแล้วค่ะ อย่ามั่วนิ่มหน้าไม่ใช่หมาเธอหรอก
หนูมีหลักฐานอะไรไหมว่าเป็นหมาของหนู
มันหายไปสามวันแล้วค่ะหนูผูกถุงพลาสติกไว้ตรงคอเพื่อจะได้ไม่หนาวค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูแล
ค่ะ
ไม่ใช่ นี่มันหมาของใจ แต่เป็นคนช่วยชีวิตมันไว้มันต้องเป็นหมาใหญ่สิ ใช่ค่ะนั่นมันหมาของหนู เจ้าหมีอยู่กับใจนะใจจะดูแลเจ้าหมีอย่างดีเลย นี่เจ้าหมีของใจนี่มันของของหนู นี่มันของหนูนะยาย นี่มันหมาของหนูไม่ให้ไม่ให้นี่มันหมาใหญ่ไม่ให้ นี่มันหมาของหนู นี่มันหมาใหญ่นี่มันหมาของหนูไป
คนหนึ่งก็เป็นเจ้าของหมาเก่า อีกคนหนึ่งก็ช่วยชีวิตน้องหมาไว้ จะทำยังไงดี อืม ให้น้องหมาเป็นคนเลือกแล้วกัน
ได้ครับ ได้ค่ะ
สองคนพร้อมหรือยัง เจ้าหมีโคโค่พร้อมหรือยัง อ่ะ
โคโค่มาหาอาแปนกลับบ้านกันนะนะไปตามหามาหลายวันแล้ว เจ้าหมีเราสัญญากันแล้วนะเจ้าหมีเจ้าหมีต้องมาหาใจนะ เจ้าหมี เจ้าหมีมา เจ้าหมีมานี่ เจ้าหมีเจ้าหมี เจ้าหมี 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 เจ้าหมีมา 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 เจ้าหมี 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 โอ้โห อย่าไปไหนอีกนะนะพี่เป็นห่วงนะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูแลโคโค่ให้
ไม่ไปลูก ไม่ไปไม่ไป นั่นมันหมาของเขาลูก เห็นไหมบอกแล้วว่าน้องหมา อีกสักทีเขาก็ต้องมากลับคืนสู่เจ้าของ ถึงได้ให้ตั้งชื่อไงลูก แต่ก็เสียใจอีก
อยู่ตรงนี้ไงเจ้าหมีใช่ไหม มีหมามาตกโซ่ก็ดี
อืมแน่เซอร์ไพรส์
มันมีครับนี่ลูกหมาของใจหรอครับ
ใช่ครับมามีซื้อมาให้หนูเลยนะพันธุ์เดียวกับเจ้าหมีเลย
จะดูแลอย่างดีเลยครับหมามีนี่คือเพื่อนรักของใจ
ไม่ต้องเศร้าแล้วนะ
ครับ นี่นี่คือหมาโอ้นี่คือการต่อสู้ระหว่างฟองน้ำกับหมาว่าอะไร นี่มันโคกัดกัดมันกัดกัด
พี่จ๋า
เจ้าหมีมานี่เจ้าหมีมานี่เจ้าหมีมานี่มา
โฮโฮมาแล้วมามามา
เจ้าหมีมานี่มา
โฮโฮ
เจ้าหมีมานี่มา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 
โฮโฮ โฮโฮ
มามาเจ้าหมีมาเจ้าหมีมา